ตอนนี้เราถึง กำแพงเพชรกันแล้วที่พักนี่อาจารย์อ๊อฟหมดสภาพแล้ว เป็นไงบ้างพี่ใหม่
หมดเลย
<laughs> นี่ขนาดรอบแรก300 โล สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ เรามีทริปใหม่นะครับ เราจะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กัน เดี๋ยวไปดูว่า วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปพักที่ไหนไป ใช้ชีวิตเป็นคนเชียงใหม่สัก 2-3 วันนะครับ จุดมุ่งหมายของเราเริ่มต้นที่จังหวัด กำแพงเพชรนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรา หลังจากเลิกงานก็ยิงยาวมานอนที่กำแพงเพชรกัน วันนี้ถือเป็นฤกษ์ดีนะครับ เริ่มต้นที่จังหวัดกำแพงเพชรกันเลย ตอนนี้เวลาประมาณ 6:50 ครับ อากาศดี เริ่มมีลมเย็นๆมาแล้วฮะ เติมพลังกันนิดนึงครับ เติมน้ำมัน ตอนนี้พร้อมออกเดินทาง ตอนนี้เราอีก 50 โลเราจะถึงจังหวัดตากแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตากนะครับ สามแยกแม่สอด เดี๋ยวหาข้าวกินนะ เดี๋ยวหาข้าวกินนะพี่ เนี่ยอยู่ข้างหน้าน่ะ
จังหวัดที่มี
นี่ดูเมนูจานเช้าของพี่ออฟ เพื่อสุขภาพมากเลยวันนี้
เพื่อสุขภาพครับผักเต็ม
เพื่อสุขภาพ มาผักเป็นสวนเลยวันนี้เมนูอาหารเช้านะครับ วันนี้นี่
เดี๋ยวพี่ดูหนูครีมของแท้
มาถึงเชียงใหม่ อยู่ที่ตากเราก็กินไส้อั่วได้แล้วเนี่ย
จากเราก็อาหารเช้าครับ
ไปแล้วลวกคอแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ต้มลวกคอ
เริ่มหม้อน้ำระเบิดยังเนี่ย
ยัง
<laughs> เหงื่อเริ่มมาแล้ว โหนี่อาหารเช้าน่ากินมาก ผักมาทั้งสวนเลยเนี่ย เอาดิช่วยกันกินนะ ให้ดูวิวนะครับนี่ แม่น้ำจังหวัดตาก ตอนนี้เราอยู่จังหวัดตากแล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปคือจังหวัด ลำปาง
วันนี้แดดอุ่น ลมพัดเบาๆ ท้องฟ้าใสเหมือนคอยเรียกเรา วางเรื่องวุ่นวายไว้ตรงนั้น แล้วมานั่งซ้อนท้ายด้วยกัน ออกไปเจอทุ่งเขียวที่ไกล ให้หัวใจได้พักสักที ทุกเส้นทางยังมีรอยยิ้มรอให้เราไปค้นเจอ ออกไปกับฉันไหมนั่งมอไซค์ไปด้วยกัน ปล่อยใจลอยกับลมและแสงตะวัน รับอากาศสดใสเติมพลังให้หัวใจ สิ่งใหม่ๆกำลังรออยู่ตรงนั้น
ตอนนี้เราถึงเมืองลำปางครับ ถึงมาถึงแวะลำปางก็ต้องกิน ข้าวซอย นี่ครับร้าน ชื่อร้านว่า ข้าวซอยลำปางหลวง อาจารย์อ๊อฟหมดสภาพแล้ว
ง่วงนอนแล้วด้วย
แวะมาเที่ยว วัดลำปางหลวงนะครับ ขับรถผ่านหน้าวัดลำปางหลวงให้ดูวิว แล้วก็ตอนนี้มีรถม้าด้วยครับ สามารถมานั่งรถม้ากันได้นะครับ นี่ วัดลำปางหลวงสวยมาก เราเข้าเขต จังหวัดลำพูนกันแล้ว อีกประมาณ 90 กิโล เราก็จะถึงที่พัก ที่อำเภอแม่แตงนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้ว ถึงป้าย จังหวัดลำพูนกันแล้ว
บนถนนยาวไกลมีเรื่องราวมากมาย ทุกก้าวที่ไปไม่เคยเสียเวลา ลมพัดพากลิ่นหญ้าลอยมากับฟ้า บอกกับใจว่าธรรมชาติยังคงรอเรา ระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้ปลายทาง ทุกช่วงเวลาคือความทรงจำที่สวยงาม ไม่ต้องรีบให้หัวใจได้เด ดินช้าช้าๆเพราะธรรมชาติ
แยกที่ด้านหน้าจะไปดอยสุเทพ ทางด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปที่ประตูช้างเผือกส่วนทางด้านขวาจะไปอำเภอแม่ริมนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ฝั่งแยกอำเภอแม่ริมนะครับ โอ้ตอนนี้ เชียงใหม่ช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับโอ้โหแดดแรงมากเลย ติดไฟแดงนี่แสบแขนเลยครับ
ระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้ปลายทาง ทุกช่วงเวลาคือความทรงจำที่สวยงาม ไม่ต้องรีบให้หัวใจได้เดินช้าช้าๆเพราะธรรมชาติรอให้เราออกไปเจอ แสงแดดยามเช้าแต้มสีฟ้าสดใส ต้นไม้บอกเล่าความสุขอยู่รายทาง เสียงนกร้องเป็นเพลงกล่อมใจ
ผิดทาง ผิดทาง มันต้องเลี้ยวตรงนู้นน่ะ อันนี้ทางไปรีสอร์ทนะครับ 7.1 กิโล หลังจากนี้เราน่าจะต้องไต่ดอยขึ้นไปครับ เพราะว่าที่พักจะอยู่ บนเขา เพราะฉะนั้นเราต้อง ไต่เขาขึ้นไป ตอนนี้เรากำลังไต่ดอยนะครับ อีก 5 กิโล จะถึงที่พัก ไส้ท่อขาดไปแล้วครับ เสียงลั่นเลยทีนี้ อีก 5 กิโล เท่านั้น เราก็จะถึงที่พักแล้ว ท่ออาจจะดังไปหน่อยครับ เมื่อกี้ขี่จะไส้ท่อขาดไปแล้ว ทาง ที่เรามานี่ส่วนมากจะเป็นโค้งครับ ยังไม่ค่อยมีเนินสูงสักเท่าไหร่ เนินสลับซับซ้อนนะครับ รถแค่3คันเท่านั้นครับที่ขับมาเนี่ย สวยงามเลย ถือว่า ทางดีนะครับเนี่ย มีเนินให้เราไต่เล่นกัน เรื่อยๆ เหลืออีก 9 นาทีน่าจะถึงแล้วอีก 4 โล มีน้ำตกด้วยครับด้านข้าง โอ้โหน้ำตกสวยมาก ตรงนี้สวย น่ามาถ่ายรูปมากเลย น่ารถมอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็ถ่ายรูป แต่ก็ ต้องไม่มีรถนะฮะ นี่ครับโค้งพับศอกอีกแล้วเจอโค้งพับศอกอีกแล้ว โค้งพับศอกอีกแล้ว ว้าว โอ้โค้งพับศอกอีกแล้ว ว้าว <laughs> ต้องเอาขาลงอีกแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้วครับ ไม่ใช่โค้งหักศอกอีกแล้วเมื่อกี้เป็นโค้งพับศอก พับขึ้นอีกแล้ว
เก็บเบอร์เปล่าเอาไว้ เตรียมใจกับเรา ไม่ว่าภูเขาทะเล หรือดาว เที่ยวฉิบหายไปไหนไปกัน พากินพาเที่ยว
เอาเรื่องเลยครับทางนี่ ตอนสุดท้ายเนี่ยสนุกเลย ตอนนี้น่าจะถึงด้านบนแล้ว น่าจะด้านบนนั้นหรือเปล่า น่าจะด้านบนนั้นหรือเปล่าเนี่ย คุ้นๆโอ้โหทำทางด้วย สนุกแล้วงานนี้ มีทำถนน นิดนึงฮะ โอ้รีสอร์ทเยอะนะ พอเราข้ามเขามาได้นี่รีสอร์ทเยอะเลยล่ะ โอ้โหที่พักเต็มเลยอะ ของเราฝั่งนี้ โอ้มีน้ำตกด้วยฮะ ผิดทางอีกแล้วน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ นี่ผิดทางอีกแล้ว
เที่ยวฉิบหายไปไหนไปกัน พากินพาเที่ยวสนุกทุกวันกางเต็นท์นอนดูดาวฟังเสียงลมปลิวผ่านความสุขมันอยู่ตรงนี้ กับเที่ยวฉิบหายเดียเที่ยวฉิบหาย เที่ยวดูทั่วไทยไปกับใจเราเที่ยวฉิบหาย yeah.
ขี่จะไส้ขาดเลย ถึงที่พักแล้วนะครับ นี่ โอ้ โห นี่ มีห้องนั่งเล่นด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห มีครัวด้วยมีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีอ่างจากุซี่ด้วยก็มีบ่อปลาคาร์ฟมีวิวสวยมากเลย โอ้โห นี่ฝั่งนี้สวยเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะครับเดินไม่ถูกแล้วครับนี่ อันนี้เป็นห้องนั่งดูทีวี แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอน นี่ตอนนี้ใช้ไม้ไผ่นะฮะนี่ครับห้องน้ำเป็นกระจก โอ้โห ห้องน้ำเป็นกระจกนะฮะ นี่เดินเข้าไปแจ่มเลย ที่พักที่นี่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะนี่ครับมี อาหารมาให้เราด้วย เป็นของเวลคัมนะครับ ให้ดูวิวยามเย็นนะฮะ อากาศเริ่มดีแล้ว นี่ครับ โอ้โห สวย จากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน เมื่อได้เห็นวิวแบบนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าการขับรถมาทั้งวันนั้น มันคุ้มค่ามากๆ กับการที่เราได้มาเจอสิ่งอะไรใหม่ๆ วิวดีๆ และก็อากาศที่สดชื่น อากาศเย็น อาหารที่เราไม่ได้กินทุกๆวัน เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรา ผู้คนมากมายที่เราเจอระหว่างทาง การทักทายกัน การยิ้มให้กัน นี่แหละครับ เสน่ห์ของการเดินทางที่หาจากที่ไหนไม่ได้ ถ้าได้ลองมาสัมผัสแล้วจะหลงรัก วันนี้ช่างมีความสุขจริงๆนะครับ มื้อเย็นของวันนี้นะครับ นี่ ดูวิวนะครับ โอ้โห กินหมูกระทะท่ามกลาง อากาศดีนะครับ ตอนนี้พี่ออฟกำลังใช้ไม้3 เมตรกำลังตกปลาอยู่ <laughs> นี่ครับไอเนี่ยผมไม่กล้านอนนะ ผมกลัวผมร่วงไป
ไม่ร่วงไม่ร่วงมันรับได้200 โล200 โล
ใช่ครับ
เขาทำเชือกแน่นหนาอยู่ อาคิดดูดิคน70สองคนสองคนลงไปนั่งสบายสบาย
สวยจัดเลย
อากาศเย็นนะเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยสวยจัดเลยนะเย็นนี้มานั่งกินหมูกระทะด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นอาหารม้งเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหมูทอดหรือเปล่าสำหรับ EP แรกนะครับ ก็จบที่การพักผ่อนที่รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า เราไปดูกันต่อว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ